วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม
แบบผมเนี่ยนะคุ้มลองนี่โอโม่พลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผง3ช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโม่พลัส15 บาทจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
All New Toyota a t i v นี่แหละ รถของเรา
ฟังเพลงดีกว่า
Feel มันใช่ ฟังเมื่อไหร่ก็ Spotify โหลดแอปฟรี
น้องมิน
พี่สอน
นี่ทั้งสวยและทั้งหอมขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะ ก็ต้องคู่กับกลิ่นหอม อย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลา มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเอง มินแนะนำค่ะน้ำหอม Eau de Parfum ของวิเวียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริง ๆ ค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมินใช้นะคะน้องแพนเค้กเขมมะนิดก็ใช้
ค่ะ
น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลยเขามี 8 กลิ่น 8 สไตล์
ค่ะ
เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
งั้นของพี่เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นไหนดีคะมิน
สีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแอบเซ็กซี่เซ็กซี่ลองดมค่ะชอบไหมคะ
โอ้หอมมาก
หอมมากค่ะ วันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นก็ใช้สีชมพูค่ะ แต่ถ้าวันไหนนะคะ เราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะ มิ้นก็จะใช้สีส้มค่ะ แต่ถ้าวันไหนมีนัดเดทสำคัญกับคนสำคัญหรือแฟนเรา เราก็จะใช้สีฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีอีก 4 กลิ่นเป็นคอลเลกชันพิเศษ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเขาเป็นน้ำหอมที่มีหัวน้ำหอมของ Eau de Parfum จริง ๆ คือกลิ่นเนี่ยจะหอมติดคนมากๆเลย เพราะเขามี oil น้ำหอมเข้มข้น 10-20%เลย อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆ เลยค่ะ ซื้อ 4 ปกติ 1,160 บาท เหลือเพียง 999 บาท แถมเพิ่มให้อีก 4 ได้ไปเลย 8 กลิ่น แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ 021131177 ภายใน 5 นาทีนี้ มินให้ของแถมอีก 4 กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ซื้อ 4 แถม 8 ทั้งหมดได้ไปเลย 12 ขวด จากราคาปกติ 3,480 บาท วันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ ที่เบอร์ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ @วิเวียน1ค่ะ @วิเวียน1ภายใน 5 นาทีนี้
โปรโมชั่นถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565
หรือจนกว่าของจะหมด
วิกซอลสะอาดนานเพราะมีสารเคลือบช่วยกันคราบต่อเนื่อง วิกซอลสบายนาน
ฉันอยากเห็นสายรุ้งของฉันอีกครั้ง
ไม่ภาคมันตายไปแล้ว
สายรุ้งดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว เมื่อสายฝนหยุดโหมกระหน่ำสายรุ้งเส้นนี้จะนำพาเขาและเธอกลับมาเจอกัน
ผมกลับมาเพื่อทำให้คุณนึกถึงเจ้าภาคมันอีกทำให้คุณทุรนทุรายเพื่อทำให้คุณไม่มีความสุขรู้ไว้ซะด้วย
สายรุ้งดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
เนสกาแฟซองม่วง สูตรน้ำตาลน้อยกว่า อร่อยมาก อร่อยมาก ดื่มเนสกาแฟซองม่วงนะคะ
Lazada 99 ลดอลัง ปังทุกแบรนด์ ลดแรงสูงสุดถึง 90% แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
9-11 กันยายนนี้ไปช็อปเลย
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่เซนทรัมซิลเวอร์ 50 plus สูตรเพื่อวัย 50 ปีขึ้นไป พร้อมวิตามิน B1 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจเซนทรัมซิลเวอร์ 50 plus
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 7 เตือน 63 จังหวัดทั่วไทยรับมือฝนตกหนักในช่วง 6-9 กันยายน อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ขอให้ประชาชนระวังอันตรายโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ ติดตามทั้งหมดได้ในรายการเอาให้ชัดค่ะ
มาปลูกต้นไม้ในหัวใจ น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ในทุกๆเพลงเราจะซ่อนคนคนหนึ่งไว้ในเพลงเสมอ
มีวันหนึ่งเราก็ได้ยินข่าวว่าเนี่ยเพื่อนเป็นมะเร็งจะไปเยี่ยมเขาแต่ว่าไปไม่ทันแล้วเพื่อนไปแล้ว
ยิ่งฉันไม่รู้นี่ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ
ทุกครั้งเวลาพี่ฟังโรสร้องเพลงมันจะดึงเรื่องของเขามาสู่ เชื่อมโยงกับเรื่องของเราอะ
เสาร์นี้ 2 ทุ่ม 15 ห้ามพลาดดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอปวันดี
สายรุ้งสัปดาห์นี้
คุณเกลียดฉันไม่ใช่หรอ แล้วคุณมาช่วยฉันทำไม
ผมไม่ได้เกลียดคุณ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานของฉัน
คุณจะไล่ผมออกนั่นแหละ
ช่วยบอกท่านพบให้ฉันหน่อยนะ
หรือว่าพี่ควรจะบอกความจริง
สายรุ้งทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มครึ่งดูทีวีทางช่องวัน 31 และดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันวันดีดูได้ที่วันดีที่เดียว
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้
สนับสนุนโดยช่วยลดผมขาดหลุดร่วงแชมพู Smooth E Anti Hair Loss
จะพาฉันไปไหนก่อน เงียบ